ลักษณะของสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าทรงยกตัวอย่างสัตว์เดรัจฉานประเภทต่างๆ ตามลักษณะการกินอยู่และการใช้ชีวิต ได้แก่ สัตว์ที่กินหญ้า เช่น ม้า วัว แพะ สัตว์ที่กินของโสโครก เช่น ไก่ หมู สุนัข สัตว์ที่เกิดและตายในที่มืด เช่น ตั๊กแตน มอด สัตว์ที่เกิดและตายในน้ำ เช่น ปลา เต่า สัตว์ที่เกิดและตายในสิ่งสกปรกเน่าเหม็น เช่น สัตว์ที่เกิดในปลาเน่า ศพเน่า สาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ทรงอธิบายว่า คนพาลคือคนที่ไม่ใช้ปัญญา ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ เมื่อมีชีวิตอยู่จะติดใจในรสชาติของอาหาร และทำบาปกรรมต่างๆ เมื่อตายไปแล้วก็มักจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตามประเภทที่เหมาะสมกับการกระทำและกรรมของตนเอง สรุปได้ว่า การกระทำที่เกิดจากความไม่ยับยั้งชั่งใจในเรื่องการกินอาหาร และการสร้างกรรมที่ไม่ดีในชีวิตนี้ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งเป็นภพภูมิที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก พระพุทธเจ้าจึงทรงย้ำว่า การอธิบายถึงความทุกข์ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีความทุกข์มากมายเกินกว่าจะพรรณนาให้หมดได้
เรื่องราวนี้เป็นที่มาของธรรมเนียมปฏิบัติในพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยการไม่อนุญาตให้สัตว์เดรัจฉานบวช โดยมีใจความสำคัญดังนี้ ความปรารถนาของพญานาค มีพญานาคตัวหนึ่ง รู้สึกเบื่อหน่ายและทุกข์ทรมานกับการเกิดเป็นนาค จึงคิดหาวิธีที่จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์โดยเร็วพลัน เขาคิดว่า พระสมณะศากยบุตร คือพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ประพฤติดี มีศีลธรรม หากได้บวชในสำนักนี้ก็จะสามารถพ้นจากภพภูมินาค และไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ การปลอมตัวและบวช เมื่อคิดได้ดังนั้น พญานาคจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่ม และเข้าไปขออุปสมบท คือบวชพระกับพระสงฆ์ ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีกฎห้ามการบวชของสัตว์เดรัจฉาน พระภิกษุจึงให้การบวชแก่เขา ความจริงที่ถูกเปิดเผย วันหนึ่ง พระนาคไปจำวัดอยู่ในวิหารกับพระภิกษุรูปอื่น พอตกกลางคืน เมื่อพระนาคหลับ ร่างกายของเขาก็กลับคืนสู่สภาพเดิม คือพญานาคขนาดใหญ่เต็มวิหาร มีส่วนหางยื่นออกมานอกหน้าต่าง เมื่อพระภิกษุอีกรูปตื่นขึ้นมาเห็นเข้าก็ตกใจมาก และร้องเสียงดัง จนทำให้พระนาคตื่นขึ้น และกลับคืนสู่ร่างมนุษย์อีกครั้ง พระสงฆ์รูปอื่นจึงเข้ามาสอบถาม และได้ความจริงว่าผู้ที่บวชอยู่นั้นคือพญานาค พระพุทธเจ้าบัญญัติกฎ เมื่อพระภิกษุนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเรียกประชุมสงฆ์และทรงมีพระดำรัสกับพระนาคนั้นว่า การเกิดเป็นนาคเป็นเหตุให้ไม่สามารถงอกงามในธรรมวินัยนี้ได้ ทรงแนะนำให้พระนาคไปรักษาศีลอุโบสถในวันพระแทน เพราะวิธีนี้จะช่วยให้ได้พ้นจากภพภูมินาค และไปเกิดเป็นมนุษย์ได้เร็วขึ้น เมื่อได้ฟังดังนั้น พระนาคก็เสียใจมากจนร้องไห้และจากไป เหตุผลที่นาคคืนร่างเดิม นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังได้ทรงอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้พญานาคกลับคืนสู่สภาพเดิมว่ามีสองประการคือ เมื่อร่วมเพศกับนาคตัวเมีย เมื่อเผลอหลับไปอย่างสนิท และด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงทรงบัญญัติกฎขึ้นว่า ไม่ควรให้สัตว์เดรัจฉานบวชในพระพุทธศาสนา และหากมีการบวชไปแล้วก็ให้สึกเสีย นี่จึงเป็นที่มาของกฎที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน
พระสูตรนี้อธิบายถึงประเภทของนาคและการรักษาอุโบสถของนาค โดยมีใจความสำคัญดังนี้ กำเนิดของนาคสี่ประเภท พระพุทธเจ้าทรงแบ่งการเกิดของนาคออกเป็นสี่ประเภทหลักๆ ได้แก่ อัณฑชะ นาคที่เกิดจากไข่ เช่น งูทั่วไป ชลาพุชชะ นาคที่เกิดในครรภ์ เช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สังเสชะ นาคที่เกิดในสิ่งสกปรก เน่าเหม็น หรือความชื้น เช่น ตะไคร่น้ำ โอปปาติกะ นาคที่เกิดแบบผุดขึ้นมาทันที เช่น เทพ เทวดา พรหม ในบรรดาการเกิดทั้งสี่แบบนี้ นาคโอปปาติกะ ถือเป็นนาคที่ประณีต หรือมีศักดิ์สูงสุด ส่วนนาคอัณฑชะ เป็นประเภทที่ต่ำสุด เหตุผลที่นาครักษาอุโบสถ พระองค์ทรงอธิบายว่า นาคบางพวกในแต่ละประเภท ล้วนมีเหตุผลในการรักษาศีลอุโบสถ คือศีลแปดที่ถือปฏิบัติในวันพระ คล้ายๆกัน ซึ่งเป็นผลมาจากการคิดสำนึกได้ว่า ในอดีตพวกเขาเคยทำบาปทั้งทางกาย วาจา และใจ เมื่อตายไปจึงได้เกิดเป็นนาค ในปัจจุบัน พวกเขาจึงตั้งใจว่าจะประพฤติตัวใหม่ โดยจะทำความดีทั้งทางกาย วาจา และใจ เพื่อเมื่อตายไปแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ หรือสวรรค์ การตัดสินใจด้วยความคิดเช่นนี้ พวกเขาจึงตัดสินใจรักษาศีลอุโบสถ และบางครั้งก็ยอมสละชีวิตเพื่อรักษาศีล ดังนั้น การสำนึกในกรรมเก่า และความปรารถนาที่จะไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้นาคบางพวกในทุกๆประเภท ตั้งใจปฏิบัติธรรมด้วยการรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัด